งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าสีพื้นคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้รับนะคะ ที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือค่ะ คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอลายดอกแก้วสวยๆแบบนี้แหละค่ะเนื้อผ้านุ่มๆเลยนะคะ ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 200เซนติเมตรคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเสื้อ คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดผ้าถุง หรือว่าจะเลือกตัดเป็นกระโปรง หรือว่าคุณลูกค้ามีช่างที่สามารถตัดกางเกงได้ คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดกางเกงได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ คุณลูกค้าขาความยาวชุดไม่เกิน 35 นิ้ว รอบอกไม่เกิน 40 นิ้ว แล้วก็ความยาวแขนไม่เกิน 8.5 ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ หรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code นะ ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาวันนี้มีให้เลือกให้ช็อปนะคะ จะมีสีเหลืองค่ะ แล้วก็มีสีส้ม สีม่วง สีกรม สีน้ำเงิน สีชมพู แล้วก็สีฟ้าค่ะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเตรียม CF Capture หน้าจอได้เลยรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆ วันนี้คุณลูกค้าขาเรามีโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ คุณลูกค้าจ๋าสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้คุณลูกค้านะคะ จะได้รับนะคุณลูกค้าขานุ่มมีผ้าขาวม้าค่ะ นุ่มมีผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายผืนเล็กนะคะ แถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยมูลค่า 100 บาท มูลค่า 100 บาท แถมให้ฟรีอีก 1 ผืนด้วยคุณลูกค้าขาโปรโมชั่นนี้จัดถึงแค่วันที่ 16 กรกฎาคมนี้เท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจเตรียม CF Capture หน้าจอได้เลยคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ เรามาเริ่มที่ผืนแรกค่ะ ผืนนี้สีเหลือง ผืนนี้สีเหลืองเป็นสีเหลืองที่สวยเป็นสีเหลืองละมุนมากๆคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสำหรับคุณลูกค้าที่สนใจ อยากได้ผ้านะคะ ไปตัดเสื้อ อยากได้ผ้าไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าขาวันนี้ค่ะ เลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอค่ะ คุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าจ๋า 0890416008 ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ รุ่นนี้ค่ะ คุณลูกค้าคะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆ เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายมากๆค่ะ เป็นงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอคุณลูกค้าคะผืนนี้สีเหลือง ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย วันนี้โปรโมชั่นดีมากๆ มีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายมือผืนเล็กขนาดหน้าผ้า 75 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรแถมไปให้ฟรีอีก 1 ผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ ก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผ้าขาวม้ามีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยนุ่มขออนุญาตเลือกให้นะคุณพี่จ๋าเลือกชมเลือกช็อปนะคะ ผ้าทอมือสวยๆแล้ววันนี้ค่ะ กับโปรโมชั่นนะคะ แถมฟรีผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายผืนเล็กสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะ มีหลากหลายเฉดสีค่ะสำหรับผ้าขาวม้านะคะ ที่ทางร้านของเรานะคะ จัดเตรียมไว้เป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบผืนนี้สีเหลืองค่ะ คุณลูกค้าคะตอนนี้นะคะ ขออนุญาตอัปเดตนะคะ สีผ้าล่าสุด ตอนนี้นะคะ ขออนุญาตอัปเดตสีผ้าล่าสุดให้กับพี่ๆนะคะ ได้ชมได้ช็อปกันด้วย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ราคาผืนละ 990 บาทค่ะ รุ่นนี้ราคาผืนละ 990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอสำหรับคุณลูกค้านะคะที่อยากได้ ผ้าไปตัดเสื้อแล้วก็อยากได้เป็นผ้าทอมือ แล้วก็อยากได้เป็นผ้าฝ้ายด้วย นี่ค่ะคุณลูกค้าขาผืนนี้สีเหลืองผืนนี้สีเหลืองสวยนะ พอดีเหลืองพอดีสวยค่ะ ไม่ได้แบบว่าเหลืองสว่างจนเกินไป หรือว่าจะเป็นเหลืองมืดๆอะไรอย่างนี้เนาะคุณลูกค้าจ๋าเป็นเหลืองที่พอดีสวยงามมากๆนะคะนำไปตัดเสื้อเพราะว่าคุณลูกค้ามีผ้าถุงอยู่แล้ว หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะไปตัดนะคะ เป็นชุดนะคุณลูกค้าค่ะก็เลือกตัดได้ตามใจชอบเลยฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยคุณลูกค้าค่ะแล้วก็ผ้าขาวม้านะคะ ที่ทางร้านของเราจัดเตรียมไว้ให้เป็นของขวัญของฝากคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะ5ผืน500 บาทจัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มค่ะคุณลูกค้าจ๋ากับงานผ้าไทยผ้าทอนะคะ รุ่นนี้จะเป็นผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายผืนเล็กคุณลูกค้าคะขนาดหน้าผ้า 75 เซนความยาวอยู่ที่ 180 เซนติเมตรนะคะ ก็สามารถใช้นุ่งอาบน้ำได้ ใช้เป็นผ้าขนหนูก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นผ้าพันคอก็สวยค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ5ผืน500 บาท 5 ผืน 500 บาท คุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะเลือกผ้าทอมือสวยๆแล้วเรียบร้อยใช่ไหมวันนี้ของขวัญของฝากของแถมก็แถมเป็นผ้าขาวม้ารุ่นนี้ให้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะโปรโมชั่นนะคะ ที่แถมผ้าขาวม้าผืนเล็กแบบนี้คุณลูกค้าจ๋าจัดถึงแค่วันที่ 16 กรกฎาคมนี้เท่านั้นสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ซึ่งมีหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราจัดให้เลยค่ะ คุณพี่จ๋าผืนนี้สีส้มค่ะ ผืนนี้สีส้มค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะ คุณลูกค้าแจ้งแอดมินได้เลยนะจ๊ะ แจ้งแอดมินได้เลยค่ะ บอกว่ารับผ้าทอมือ รับนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ เป็นผ้าฝ้ายทอมือเฉดสีพื้นนะ คุณลูกค้าคะผืนนี้จะเป็นสีส้ม เส้นยืนเป็นสีส้ม แล้วก็ทางทอเป็นสีเหลืองค่ะ คุณลูกค้าคะแต่แล้วก็เวลาทอออกมาเนาะ มันก็จะมีความเหลือบสวยงามแบบนี้แหละค่ะ มีความเหลือบสวยงามแบบนี้เลยคุณลูกค้าจ๋า ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ ติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ สั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้ราคาผืนละ 990 บาท ราคาผืนละ 990 บาทค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 งานผ้าไทยผ้าทอนะคะ ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอ ลายดอกแก้วลายดอกแก้วสวยๆเห็นไหมคะคุณลูกค้าเห็นลายดอกแก้วไหมเนี่ยค่ะเนี่ยเรียกว่าผ้าทอมือสีตะกอนะเนื้อผ้าบางเบาใส่สบายค่ะใช้แค่2เส้นทอต้องขออนุญาตแจ้งคุณลูกค้าตามนี้นะขนาดหน้าผ้านะคะ100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่200เซนติเมตรคุณลูกค้าซื้อผ้าไปแล้วตัดเสื้อได้1ตัวค่ะหรือว่าคุณลูกค้าจะไปตัดผ้าถุงก็ได้1ผืนหรือว่าจะไปตัดกระโปรงก็ได้1ตัวเช่นเดียวกันนะคะกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเพิ่มเติมด้วยวันนี้เรามีผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายผืนเล็กสวยๆแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีก1ผืนด้วยคุณลูกค้าคะเนื้อผ้าเป็นแบบไหนเนื้อผ้าจะเป็นเนื้อฝ้ายนุ่มๆนะไม่ใช่เนื้อผ้ามันๆเงาๆนะคุณลูกค้าคะสามารถนำไปใช้งานได้จริงด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะสนใจนะคะติดต่อเลือกช็อปงานผ้าไทยผ้าทอนะคะชอบผ้าไทยรุ่นไหนอยากให้นำสินค้ารุ่นไหนมารีวิวเพิ่มเติมคุณพี่จ๋าคุณพี่คอมเมนต์ใต้โพสต์ตอนนี้ได้เลยแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยอยากดูอยากชมผ้าไทยรูปแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าจ๋าร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะชอบสนใจเนาะงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะและที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะเผื่อคุณลูกค้าได้กำลังรับดูรับชมกำลังเดินทางอยู่เนาะกลับจากงานแห่เทียนนะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีถ้าได้ผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดแวะมาได้เลยนะหน้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะอยู่ในปั๊มปตท.คุณลูกค้าค่ะอยู่ตรงข้ามธนาคารอาคารสงเคราะห์อยู่ฝั่งเดียวกับโรงพยาบาลจุรีเวชถ้ามาจากจังหวัดยโสธรนะคะตรงมาเรื่อยๆเลยเข้ามาในเมืองคุณลูกค้าคะจะเจอปั๊มแรกเลยนะคะคุณลูกค้าค่ะเป็นปั๊มแรกเลยนะแวะมานะคุณพี่จ๋าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตั้งอยู่ที่นี่แหละค่ะอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด search นะคะพิมพ์ Google Map เข้ามาเลยนะตรงมาที่นี่เลยนะแวะมาซื้อของฝากก่อนนะคะแล้วที่ร้านของแม่มะลิผ้าไทยของเราวันนี้มีของขวัญของฝากของที่ระลึกเตรียมไว้ให้พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะมาหลายทัวร์แล้วก็มาตั้งแต่เมื่อวาน <laughs> นะคะมีตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็วันนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะถ้าได้ดูได้ชมกันอยู่ว่าเพราะว่านุ่มก็แจกนามบัตรไปให้พี่ๆหลายๆท่านด้วยขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่แวะมาชมมาช็อป ผ้าไทยสวยๆนะคุณลูกค้าขามาจากหลากหลายจังหวัดมากๆนะคะคุณลูกค้าค่ะก็อยากให้มีกิจกรรมงานบุญอะไรแบบนี้เยอะๆเนาะจะได้แบบส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่แบบเนาะ ฟูฟ้ากันมากเลยแบบท่องมาท่องเที่ยวใช่ไหมแล้วก็มีความสนุกสนานมีความสุขอย่างเงี้ยคุณลูกค้าขามันเป็นอะไรที่มีความสุขมากๆเลยเนาะยังไงก็แวะมาได้นะคะพี่ๆจ๋าเนาะถ้าต้องได้ผ่านนะถ้าได้ต้องผ่านจังหวัดร้อยเอ็ดเข้ามาในเมืองเลยนะเข้ามาในเมืองเลยนะคุณพี่จ๋าแวะมาดูแวะมาช็อปนะคะงานผ้าไทยสวยๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราก่อนกลับบ้านด้วยนะเผื่อได้ดูได้ชมอยู่ในขณะนี้นะคะพี่ๆจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะนี่เลยค่ะผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงค่ะผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงนะคะก็จะเป็นสีม่วงเข้มๆเป็นสีม่วงเข้มแต่ไม่ได้เข้มมากนะคะเป็นสีม่วงที่สวยนะคะคุณลูกค้าจ๋าถ้าคุณลูกค้าชอบเฉดสีม่วงอยู่แล้วเลือกซื้อเลือกช็อปนะคะผืนนี้ไปตัดเย็บได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านค่ะคุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทอผ้าสีพื้นที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือวันนี้ขออนุญาตอัปเดตสีล่าสุดก่อนเนาะคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้สีม่วงค่ะมีอยู่2เมตรวันนี้990บาทวันนี้990บาทคุณลูกค้าจ๋าสั่งซื้อผ้านะคะไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยเพราะว่าคุณลูกค้ามีผ้าถุงสีม่วงอยู่ใช่ไหมมีผ้าถุงสีม่วงอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้ากำลังมองหาผ้าตัดเสื้อที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือ วันนี้สีม่วงนี้สวยมากๆคุณพี่จ๋าอย่าลืมนะนุ่มมีผ้าขาวม้าแถมให้ฟรีอีก1ผืนด้วยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube นะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยเป็นกำลังใจให้นุ่มด้วยนะคะพี่ๆทุกๆท่านนะคะที่ได้ดูได้ชมกันอยู่ในขณะนี้นะอย่าลืมนะแวะมาชมแวะมาช็อปได้เลยนะคะหน้าร้านอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดคุณลูกค้าค่ะถ้ามาจังหวัดยโสจากจังหวัดยโสธรของเรานะคะเข้ามาในเมืองเนี่ยเราอยู่ปั๊มแรกเลยค่ะ นะคะโรงพยาบาลจุรีเวชแล้วก็จะมีปั๊มปตทนะคะคุณลูกค้านะจุดสังเกตง่ายๆนะคะถ้ามาจากจังหวัดยโสธรถ้ามาจากอุบลราชธานีก็จะเข้ายโสธรแล้วก็เข้ามาที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะคุณลูกค้าค่ะแวะมาดูแวะมาช็อปได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยเปิดให้บริการนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าช่วงนี้เปิดถึง5 โมงเย็นนะถ้าช่วงนี้เปิดถึง5 โมงเย็นค่ะคุณพี่จ๋าแวะมาชมแวะมาช็อปได้เลยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะรวมไปถึงนะคะทางร้านนะคะจัดเตรียมของที่ระลึกไว้ให้แล้วนะคะเมื่อเช้านี้มาช็อปกันเยอะเลยนะคะรวมไปถึงเมื่อวานด้วยนะคะก็มีของที่ระลึกมอบให้พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะนี่เลยค่ะรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้จะเป็นสีกลมค่ะ ผืนนี้จะเป็นสีกลมคุณลูกค้าที่ชอบนะคะผ้าไทยนะคะสไตล์ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามเนาะคุณลูกค้าที่ชอบนะคะงานผ้าไทยที่เป็นงานสไตล์ผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้นะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยอยากตัดเป็นชุดนะคะมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้เหมือนที่นุ่มใส่ก็สวยนะคุณลูกค้าขาใส่สบายมากๆด้วยนะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะจากนั้นก็วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ถ้าได้ใส่แล้วติดใจแน่นอนคุณลูกค้าขาเพราะว่าเป็นงานผ้าทอมือผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอคุณลูกค้าขาแล้วก็รูปแบบการทอเนาะคุณลูกค้าขาใช้2เส้นทอค่ะใช้2เส้นทอนะคะเนื้อผ้าจะมีความละเอียดแล้วก็เรียบเนียนมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะผืนนี้สีกรมเป็นไงคะผ้าฝ้ายหมักโคลนย้อมครามสีกรมโอเคเนาะสีเข้มๆใช่ไหม <laughs> คุณลูกค้ามีผ้าถุงที่เป็นผ้าย้อมครามอยู่ใช่ไหมคะคุณลูกค้านำผ้าผืนนี้ไปตัดเสื้อนะแล้วก็นำไปใส่ mix and match กันได้เลยคุณลูกค้าขาออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบออกแบบดีไซน์ได้ตามใจชอบเลยค่ะกับงานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้ค่ะคุณลูกค้าขาขอแนะนำเลยเพราะว่าเนื้อผ้าเรียบเนียนนุ่มด้วยเนื้อผ้าเรียบเนียนแล้วก็นุ่มมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถบอกได้เลยคุณลูกค้าจ๋าผืนนี้เป็นสีน้ำเงินนะ ผืนนี้สีน้ำเงินสวยค่ะผืนนี้สีน้ำเงินสวยมากๆนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ990 บาท990 บาทกดไลค์กดติดตามกด Subscribe รับสิทธิพิเศษมากมายจัดส่งฟรีค่ะพี่จัดส่งฟรีทั่วไทยนะพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเก็บเงินปลายทางหน้าบ้านได้เลยไม่ต้องโอนไม่ต้องมัดจำอะไรใดๆทั้งสิ้น990 บาท990 บาทผืนนี้สีน้ำเงินผืนนี้สีน้ำเงินค่ะสามารถนำไปตัดเสื้อได้เลยมีผ้าถุงสีน้ำเงินอยู่มีผ้าถุงสีน้ำเงินอยู่กำลังมองหาผ้าที่จะนำไปตัดเสื้อแล้วชอบเป็นผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าขานุ่มขอแนะนำเป็นผ้ารุ่นนี้แหละค่ะสวยประทับใจแน่นอนนะคะได้นำไปตัดเย็บนะคะชอบแน่นอนคุณลูกค้าขาเพราะว่าเนื้อผ้านะคะมีความนุ่มผิวแล้วก็ทิ้งตัวมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขากับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอนะคะผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอลายดอกแก้วสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาผืนนี้990 บาทอย่าลืมนะนุ่มมีนะคะผ้าขาวม้า นุ่มมีผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายผืนเล็กน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้คุณพี่ฟรีอีก1ผืนด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะถ้าชอบสนใจโปรโมชั่นนี้ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าค่ะโปรโมชั่นที่แถมผ้าขาวม้านี้จัดถึงแค่วันที่16กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะคะคุณลูกค้านะเพราะว่าถ้าหลังจากนี้เราจะขออนุญาตเปลี่ยนโปรโมชั่นนะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยเนาะถ้าได้ดูได้ชมกันอยู่ในขณะนี้นะคะแล้วชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยมีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลยคุณลูกค้าขาดูสีชมพูก่อนดูสีชมพูผืนนี้ก่อนนะคะถ้าตัดเป็นเสื้อนะแบบว่าเป็นอะไรที่หวานมากขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หวานมากเลยคุณพี่จ๊ะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอสวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอผืนนี้สีชมพูจ้ะผืนนี้สีชมพูค่ะถ้าชอบสนใจก็เลือกซื้อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะร้านแม่มะลิผ้าไทย101มีเบอร์โทรเบอร์นี้เบอร์เดียว 0890416008 แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นคุณลูกค้านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน Line สแกนที่ QR Code ค่ะทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้นะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะก็มีให้เลือกให้ชมนะคะเยอะแยะมากมายหลากหลายรายการเลยคุณลูกค้าขาผืนนี้จะเป็นสีชมพูค่ะผืนนี้จะเป็นสีชมพูประมาณแบบว่าสีชมพูสดใสสีชมพูกลีบบัวเนาะสวยใช่ไหมคะสวยหวานละมุนมากๆนะคะถ้าคุณลูกค้าชอบผืนนี้เลือกผืนนี้ได้เลยนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยตอนนี้คืออัปเดตล่าสุดคือสินค้าพร้อมส่งเพราะว่าผ้าทอแต่ละล็อตแต่ละรอบสีอาจจะมีความใกล้เคียงกันนะคะคุณลูกค้านะวันนี้คุณลูกค้ามีผ้าถุงมีกระโปรงสีชมพูแล้วอยากได้ผ้าไปตัดเสื้ออยากได้ผ้าไปตัดเสื้อที่เป็นผ้าฝ้ายทอมือคุณลูกค้าจ๋างานผ้าไทยผ้าทอรุ่นนี้สวย990 บาท990 บาทเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตนะคะแถมผ้าขาวม้า แถมผ้าขาวม้านะคะผ้าฝ้ายผืนเล็กสวยๆแบบนี้นะคะแถมไปให้ฟรีอีก1ชิ้นด้วยขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะถ้าชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 นะคะคุณลูกค้าจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยอย่าลืมนะคะกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราในขณะนี้ไว้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋าเข้าดูเข้าชมรีวิวสินค้านะคะที่มีมากกว่า 12,000 รีวิวนะตอนนี้นะคะอัปเดตล่าสุดอัปโหลดนะคะลงช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราเรียบร้อยแล้ว 12,000 รีวิว 12,000 รีวิวค่ะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยเนาะผืนนี้จะเป็นสีฟ้าค่ะ ผืนนี้สีฟ้าคุณลูกค้าจ๋านี่เลย ผืนนี้สีฟ้าสีฟ้าราชินีผืนนี้สีฟ้าสีฟ้าราชินีคุณลูกค้ามีผ้าถุงอยู่แล้วใช่ไหมคุณลูกค้าเลือกซื้อผืนนี้ไปตัดเสื้อนะสีฟ้าราชินีหรือว่าคุณลูกค้าอยากได้สีฟ้าราชินีสัก4 เมตรถ้าไปตัดทั้งชุดเนาะอย่างเช่นคุณลูกค้าจะไปตัดเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าต้องซื้อ4 เมตรนะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อนะคะ2 เมตรแบบนี้สามารถตัดเสื้ออย่างเงี้ยได้1ตัวนะคุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะนำไปตัดเป็นผ้าถุงก็ได้ผืนหนึ่ง นะคะ ถ้าเป็นผ้านะคะ ถ้าเป็นผ้าชิ้นนี้ขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาว 200เซนติเมตรค่ะ หรือว่าจะไปตัดเป็นชุดมินิเดรสน่ารักน่ารักแบบนี้ก็สามารถตัดได้ 1 ชุดเช่นเดียวกัน ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆ แต่ถ้าตัดเป็นชุดเดรสยาวแบบนี้ต้องใช้ผ้าทั้งหมด 4 เมตรค่ะ รวมไปถึงนะคะ ตัดเป็นชุดไทยสวยๆใช่ไหมใช้ 4 เมตร เช่นเดียวกัน คุณลูกค้าชอบรูปแบบไหน คุณลูกค้าก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนได้นะคะ คุณลูกค้านะขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยเนาะชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะ งานผ้าไทยสวยๆวันนี้ ผ้าฝ้ายทอมือสี่ตะกอลายลูกแก้วนะคะ ลายดอกแก้วสวยๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่ไง ถ้าเป็นทอมือสี่ตะกอมันจะเป็นลายดอกแก้วแบบนี้นะ เนื้อผ้าจะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็สัมผัสนุ่มๆด้วยนะคะอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นก็วาง pattern แล้วก็ตัดเย็บค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจวันนี้นุ่มก็อัปเดตนะคะ ขออนุญาตอัปเดตนะคะ สีผ้าล่าสุดให้กับพี่ๆได้ชมได้ช็อปกันด้วย ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณลูกค้านะอย่าลืมนะวันนี้นะคะ เรามีผ้าขาวม้านะ เรามีผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้แถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งผืนด้วย ถ้าคุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ อยากให้ทางร้านของเรานะคะนำผ้ารุ่นไหนนำเสื้อตัวไหนนะคะนำชุดนะคะ รูปแบบไหนมารีวิวเพิ่มเติมบอกได้เลยคุณลูกค้าค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยเนาะร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณทุกการสนับสนุน ขอบพระคุณทุกการติดตามคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆแบบนี้ค่ะ กับงานผ้าไทยผ้าทอ ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอสีฟ้า สีชมพู สีน้ำเงิน สีกรม สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีเหลือง คุณลูกค้ารับผืนไหนดีคะขนาดหน้าผ้า 100เซนติเมตรความยาวอยู่ที่ 200เซนติเมตรราคาผืนละ 990 บาท วันนี้เรามีผ้าขาวม้านะคะ ผ้าฝ้ายนะคะ น่ารักน่ารักแบบนี้ แถมไปให้ใช้เพิ่มเติมอีก 1 ชิ้นด้วย คุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าขาวม้าแบบนี้ ทางร้านขออนุญาตนะคะ เลือกสีให้ ทางร้านขออนุญาตเลือกสีให้นะคะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย หรือว่าอยากได้ผ้าขาวม้ารุ่นนี้เหรอ5ผืน500นะ5ผืน500 บาทค่ะ เดี๋ยวทางร้านของเราคละสีไปให้นะ เดี๋ยวเลือกไปแบบไม่ซ้ำกันเลย ได้เลยจ้ะพี่ติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาได้เลยนะคะ 0890416008 ร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านขอบพระคุณคุณลูก